เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้น้อมนำผ้าไตรบางสกุลจีวรได้น้อมถวายเบื้องหน้าพระเดชพระคุณ นะครับ ส่วนเจ้าภาพนะครับที่ได้แจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพในการถวายสังฆทานก็น้อมถวายเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุแด่พระสงฆ์นะครับที่ท่านได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ตั้งใจตั้งนะโมสามจบและถวายเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์นะครับ เรียนเชิญท่านทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพนั่งก่อนนะครับ
เดี๋ยวเจ้าภาพอย่าเพิ่งลุกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราถวายเป็นพระป่านะครับมีจะถวายสังฆทานถวายแต่ละวัดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านประธาน ถวายพระป่าเป็นส่วนรวมนะครับตอนนี้เจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพให้ยังอยู่หน้าวัดที่ที่จะเราเป็นเจ้าภาพก่อนนะครับจะได้นำกล่าวคำถวาย เป็น สังฆทานนะครับ พอก็ถวายแล้ว
บริวารแล้วถวายแล้ว เป็นบริวารแล้วถวายแล้ว
เขาถวายแล้วไม่เป็นไร
ครับ เรียนเชิญทุกท่านที่ยังนั่งอยู่นะครับเบื้องหน้าพระสงฆ์ทุกท่านตั้งนะโมสามจบถวายสังฆทานพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารา